คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 21 พฤศจิกายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านกระทิงดุชิคาโกบูลครับ เปิดบ้านยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ 8 โมงต้อนรับการเยือนของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทโดยโค้ชของเจ้าบ้านครับเป็นบิลลี่โดโนแวนครับวันนี้จะได้เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่จะได้ดวลกับเอริกสโปสตราครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูการพบกันเกมล่าสุดของชิคาโกแล้วก็ไมอามี่ครับโดยผลการแข่งขันครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านชิคาโกบูลแบบเหลือเชื่อด้วยสกอร์ 102-97 ครับโดยชิคาโกบูลครับกระทิงดุมาแผลงฤทธิ์ในช่วงนาทีสุดท้ายครับด้วยฝีมือมหาเทพของเดมาโดโรซานครับโดยเกมนั้นกดไป 23 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ครับและนิโคลาวูเซวิช 15 แต้ม 8 รีบาวด์เสริมด้วยโคบี้ไวท์ 14 แต้ม 3 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับสุดท้ายชิคาโกบูลครับชนะไปแบบเหลือเชื่อครับ ส่วนผู้แพ้อย่างไมอามี่ฮีทผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ 25 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์และเซนเตอร์ของทีมอย่างแบมอเดบายอ 24 แต้ม 10 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลและมือยิง 3 คะแนนเดนแคนโรบินสัน 17 แต้ม 3 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ครับ ไมอามี่ครับก็พลาดท่าให้กับชิคาโกบูลครับแม้จะเป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดทั้งเกมครับก็ต้องมาดูกันครับว่าในเกมที่2นะฮะไมอามี่จะสามารถล้างแค้นชิคาโกบูลได้หรือไม่ในเกมนี้ครับ ก็ลงเล่นในเวลาเดิมและสถานที่เดิมครับยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ในวันนี้ครับ รายชื่อจากโรโทไวถูกส่งมาแล้วครับพอยต์การ์ดเจ้าบ้านเป็นทางด้านโคบี้ไว้ครับวันนี้จะได้ดวลกับคายลาวรี่ครับส่วนตัวคิดว่าคายลาวรี่ครับดูดีกว่าโคบี้ไว้ในตำแหน่งพอยต์การ์ด และตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนของเจ้าบ้านครับเป็นอเล็กซ์คารูโซนะสถานะเป็น day to day ครับแต่น่าจะลงได้ดวลกับมือยิง 3 คะแนนอย่างเดนแคนโรบินสันครับเกมรับต้องยกให้คารูโซแต่เกมรุกครับเดนแคนโรบินสันมีความแม่นยำในการยิง 3 คะแนน Small forward ครับแซคลาวินจะได้ดวลกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับตำแหน่งนี้นะเก่งทั้งคู่ครับแต่ถ้าต้องเลือกก็ต้องเลือกที่จิมมี่บัตเลอร์ครับดูดีกว่าครับ Power Forward เดมาโดโรซานแม่ทัพของชิคาโกบูลจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างเฮวูดไฮสมิธตำแหน่งนี้เดมาโดโรซานเหนือกว่ามากครับ ไปที่เซนเตอร์คุมวงในครับน่าจะเป็นตำแหน่งที่สูสีที่สุดในวันนี้ครับพื้นที่วงในนิโคลาวูเซวิชของบูครับจะได้ดวลกับทางด้านแบมอเดบายอในตำแหน่งนี้ครับสูสีมากๆแต่ส่วนตัวคิดว่าแบมเหนือกว่าเล็กน้อยส่วนรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับชิคาโกบูเป็นดาวรุ่งอย่างเดเลนเทอรี่ครับไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนส่วนไมอามี่ฮีทครับเป็นดาวรุ่งอย่างไทเลอร์ฮีโร่ครับซึ่งปกติก็จะเป็นตัวจริงของไมอามี่ ก็ยังคงมีอาการเจ็บข้อเท้ากลับมาได้หลังวันที่ 28 พฤศจิกายนครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับชิคาโกบูล line-up นี้ประกอบไปด้วยโคบี้ไวท์อเล็กซ์คารูโซแซคลาวิน เดมาโดโรซานและนิโคลาวูเซวิชส่วนทางด้านทีมเยือนลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทประกอบไปด้วยไคลาวรี่เดนแคนโรบินสันจิมมี่บัตเลอร์เฮวูดไฮสมิธและแบมมาเดบายอครับ อันดับในปัจจุบันของเจ้าบ้านชิคาโกบูอยู่ในอันดับ 12 ของสายตะวันออกลงเล่น 14 เกมชนะ 5 เกมแพ้ไปถึง 9 เกมครับ ส่วนลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับรั้งอันดับ 4 ในสายตะวันออกครับลงเล่น 13 เกมชนะ 8 แพ้ 5 ครับ win rate ของทางด้านไมอามี่ฮีทก็ดีกว่าชิคาโกเยอะในฤดูกาลนี้ เกมนี้จะเป็นการดวลกันอีกครั้งระหว่างเดอร์มาโดโรซานครับฤดูกาลนี้ 21.5 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 44% จะได้ดวลกับจิมมี่บัตเลอร์ครับฤดูกาลนี้ก็กดไปพอๆกันครับ 21.9 แต้มต่อเกมครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ดูดีกว่าเดอร์มาโดโรซานครับอยู่ที่ 48% ครับ rebound ช่วยทีมได้อีก 5.5 ครั้งครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสที่วิเคราะห์ยากมากๆครับต้องเจอกัน 2 เกมติดนะฮะในช่วงเวลาที่ห่างกัน 2-3 วันครับซึ่งเกมแรกชิคาโกบูครับก็สามารถพลิกกลับมาชนะทางด้านไมอามี่ได้แบบเหลือเชื่อครับทั้งที่บางช่วงตามเป็น 20 แต้มนะฮะเกมนี้จะเป็นการวัดกันอีกครั้งระหว่างเดโรซานกับจิมมี่บัตเลอร์ครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีมวยพลิกล็อกอีกเกมครับก็ยังขอเลือกเจ้าบ้านชิคาโกบูชนะแบบเหลือเชื่อ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ